สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบอกข่าวนะครับสำหรับการต่อใบขับขี่นะครับ ต่อใบขับขี่นะครับสามารถ walk in ได้เลยนะครับไม่ต้องจองคิวล่วงหน้านะครับ เริ่มตั้งแต่ 3 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ กรมการขนส่งทางบกผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเปิดให้ประชาชนนะครับสามารถดำเนินการขอต่ออายุใบขับขี่ขอรับใบขับขี่ส่วนบุคคลชนิด2ปีเป็น5ปีขอรับใบขับขี่สากลนะครับโดยไม่จำเป็นต้องจองคิวนะครับโทษทีนะครับเสียงประทัดดังไปนิดนึงนะครับ พอดีใกล้ออกพรรษานะครับ แล้วก็ประชาชนที่มีความประสงค์ต่อใบขับขี่ ใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถที่ผ่านการอบรมนะครับ ภาคทฤษฎีออนไลน์ผ่านระบบ หรือทางเว็บไซต์นะครับ www.dlt นะครับสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนใบอนุญาตฉบับเดิมนะครับ ผลการ ผ่านการอบรมออนไลน์และใบรับรองแพทย์เข้ารับบริการณสำนักงานขนส่งทุกแห่งโดยไม่จำเป็นต้องจองคิวล่วงหน้านะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนการขอรับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชนิด2ปีเป็น5ปีนะครับที่สิ้นอายุไม่เกิน1ปีการขอรับใบอนุญาตขับรถระหว่างประเทศนะครับใบขับขี่สากลการขอรับใบแทนใบอนุญาตขับรถที่ชำรุดสูญหายนะครับ หรือขอแก้ไขรายการนะครับการขอหนังสือรับรองใบอนุญาตขับรถเป็นภาษาไทยนะครับ หรือภาษาอังกฤษและการขอรับหรือขอต่อใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะครับ สามารถเข้ารับบริการได้ทั้งแบบจองคิวล่วงหน้าและก็ walk in ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการต่อ ก็เป็นการดีนะครับการดำเนินการของการต่อใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถนะครับให้ประสงค์ขอต่อใบอนุญาตขับรถสามารถดำเนิน ได้ทั้งจองคิวและ walk in นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับการต่ออายุใบขับรถที่อบรมผ่านระบบออนไลน์นะครับมาแล้วการขอรับใบอนุญาตขับรถที่ส่วนบุคคลนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ขอจบคลิปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เสียงเด็กจุดประทัดเยอะมากนะครับสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ